สายคอนบิวใช้โอนะ ก็วันนี้จะพามาดู รถเทรลเลอร์กันครับนี่ครับต่อจากเมื่อวานมีสี่คันครับวันนี้ เมื่อวานมีสองคันบอเฟียครับ ฮิโนเมกานะครับนี่วันนี้มีอิสุ เดกาครับ นี่ ครับ เหมือนเดิมครับ นี่ครับมีแค่จะมาจะพามาดูเจ้าคันนี้กันนะครับ อันนี้เป็นหัวเด็กกา ครับ ลมแรงมากครับวันนี้ โอ้ หนาวเย็นเย็นหนาวหนาวแล้ววันนี้ นี่ครับ มอกอง นี่ส่ง เตี้ยนะมันเป็นแค่แค่เหรอทุกคน อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ครับ เราลงมาจอดในนากันนะครับ นี่ครับ มันดังทุน ไม่ค่อยหัว มันดังอย่างเงี้ย นี่ครับ อันนี้ก็เดินแบบ ช่างปุ้มไล่เคไล่ครับอันนี้ เออคันเดิมนะครับ ที่ผมพาชมมาแล้วนะครับ ฝาครอบล้อสีชมพูเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ คันก็เหมือนเดิม นะครับบอเฟีย สีเดิมนะครับ ที่ครอบนั้นเขียวมิ้นเหมือนเดิม นี้น่าจะสามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับน้ำมัน อันนี้ยกไฟฟ้าไหม ไม่รู้เหมือนกันอะ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อย ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ใช่ไหม อ่า คือเจ้าเปิดเฟียนี่ รอๆเลย ดูนี่กันบ้างครับนี่อีกคันหนึ่ง ที่จะพามาชมวันนี้ครับ เด็กก้า ใช่ไหม น่าใช่นะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับ นี่ครับ เดิมๆครับ แต่ง แต่งแต่งเรียบๆไม่มีอะไร ครับก็เดิมๆ นี่ทอเอสทอเอส นี่ครับ ถังลม ทอเอสครับ เสียงอะไรมันดังนะทุกคน ตีไหม ตีไหมทุกคน อืมอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เอ้า ทำไมสีเป็นเงี้ยทุกคน นี่สีเทา ไฟ แอล อี ดี ครับอันนี้ทั้งคัน อันนี้อู่อะไรไม่ทราบนะ นะครับ นี่ครับ ข้างหลัง ครับ ตะเกียบมีกี่ตัวสี่หรือห้าเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ไฟที่ ทั้งคันครับ มันนี่สีเทา อ้าวสีเดียวกันเหรอ ของนู้น จะไฟดี นะครับ ทั้งน้ำมัน น้ำมันน้ำมันยาว น่าจะสามร้อยเจ็ดสิบประมาณนั้นนะครับ หรือสามร้อย ไม่รู้อะทุกคนอันนี้น่าจะสามเจ็ดนะผมว่า นี่ครับเลทเลย มันโกเลท นะครับ นะ นี่มากอง นี่ตัวยกหัว ครับ โอ้ย นี่ครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ